สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับผม ก็วันนี้เดินทางนะฮะ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับผมก็เป็นอันทราบว่า รถติดแน่นอน <laughs> ดังที่เห็นนั่นแหละครับ ก็ข้างหน้ารถติดนะฮะ ก็ สัญจรไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับ ตามเวลานะฮะ ก็ไม่ได้รีบนะครับเนื่องจากว่ารถ ติดนะคิดว่าวันที่เดินทางก็คิดว่าไม่ติดนะคิดว่าออกมา เร็วแล้วนะ <laughs> คิดว่าไม่ติดแต่สุดท้ายก็ติดนะครับติดตั้งแต่วังน้อยยัน โคราชนะฮะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับชาวสาวล้อสองล้อขอไป <laughs> ชาวสองล้อ มีแต่มุดอย่างเดียวนะครับพี่น้อง จวดนะครับ ก็ไปเรื่อยนะครับสำหรับชาวสองล้อนะครับแต่ถ้า ชาวสี่ล้อทั้งหลายก็ต้องทำใจนะครับช่วงเทศกาลก็ไปอันรู้กันอยู่แล้วนะฮะ คือ ช่วงเทศกาลปีใหม่หรือเทศกาลอะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็เป็นอันรู้ว่า รถติดแน่นอนนะฮะเราก็มุดสิครับพี่น้องรออะไรครับ go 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 ก็ตามที่สังเกตนะครับก็จะเห็นบรรยากาศข้างๆแล้วก็จะรถติดนะครับ ก็ เป็นธรรมดาเนาะ ของการเดินทางช่วงเทศกาล ถ้าใครไม่อยากรถติดเลยก็ต้องมาก่อนล่วงหน้าอีกสัก อาทิตย์หนึ่งนู่นแหละครับผม อันนี้ผมเดินทางในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับของประมาณเที่ยงแล้วนะครับผู้ที่ผมเดินทางคิดว่าออกคิดว่ามาก่อนแล้วแหละก็แต่ก็ยังติดได้จนได้นะครับ แต่ก็ยังติดจนได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เรื่องของการเดินทางย่อมมีติดเป็นเรื่องปกตินะฮะ จวดก็ไป จะยิ่งช่วงลำตะคองหรือช่วงโคราชเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ <laughs> ติดคักๆนะครับผมติดคักๆ นี่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ชาวสองล้อจริงๆก็ไม่สามารถมุดได้อย่างนี้นะครับผมเพราะว่า รถติดยาวพืดนู่นเลยนะครับผม <laughs>
รถก็ติดนะฮะ โอ้ยย่างยับแล้ว
หยับแล้วหยับจรุมจะนับแล้วครับผม
จะได้ ขี่สบายสบาย
อย่างยับจรุงแล้วนะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครออก ประมาณสักตีสามตีสี่
โคราช
นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะ ไม่ติดนะ แต่อาจจะมาติดช่วง
นี่ก็
ปลายปลายโคราชแล้วก็ได้นะฮะแต่ว่า
คือจะ
ผมออกตอนประมาณเที่ยงแล้วนะครับ ออกประมาณเที่ยงแล้ว มันก็เลย ติด นะครับ ผมก็ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ สี่สิบหกสิบ ประมาณนี้ เพราะว่าขับเร็วกว่านี้ไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่า มุดเนาะ มันไม่ใช่ถนนโล่งที่จะขับเร็วได้นะครับ แต่ผมก็ ไม่ประมาทด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงเทศกาลนี้ เอ่อ การที่จะประสบอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เนี่ยไม่ว่าจะเช้าบ่ายสายเย็น มันเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วครับ เรื่องเรื่องอุบัติเหตุนะครับ ใครประมาทก็คนนั้นก็ ประสบอุบัติเหตุไปนะครับ ชาวสองล้อวิ่งไปแล้วนะฮะ อาร์ สิบห้า ด้วยกันนะครับผม เพื่อนคู่ใจ ก็จวดไปก่อนเลยนะครับผม ผม สายเรื่อยๆนะฮะ <laughs> ผมสายจวดเรื่อยๆนะครับผม มุดก็จริงแต่ว่าไม่ได้มุดแบบ ทำความเร็วนะครับ เพียงเพียงแต่ว่าพอไปได้นะครับ ไม่ช้าไม่เร็ว นะครับ เพราะสุดท้ายเราคือจุดหมายปลายทางนั่นก็คือ ที่บ้านนั่นเองนะครับ ที่บ้านนะครับ นี่นะคือตอนนี้ถนนโล่งแล้วนะฮะ จะเข้าสู่อำเภอสีคิ้ว อำเภอสีคิ้วแล้วนะครับ ก็จะ เนี่ยเห็นถนนโล่งๆแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็คือจะถนนโล่งก็คือสามารถทำความเร็วได้ ในประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ในในช่วงนี้นะครับ ก็จะขับสบายขึ้นมาหน่อยนะครับ จะไม่ต้อง กำคลัตช์อะไรมากมายนะ โอ้ดู ดูวิวนะครับ ดูวิวนะครับผม โอ้โห สวยงามมากครับ ตรงนี้ตรงลำตะคองแล้วนะครับผม ลำตะคอง ปกติผมจะต้องแวะเช็คอิน นะครับ จะต้องแวะเช็คอินที่อยู่บริเวณแถวนี้นะครับ แต่เนื่องด้วยว่า เนื่องด้วยสถานการณ์เวลาด้วยนะครับ ผมออกเดินทางมาสายแล้วนะครับ เนื่องก็คือออกทาง ออกประมาณเที่ยงแล้วนะครับ ก็เลยไม่อยากแวะมากมาย กลัวมันจะ ดึกนะครับผม กลัวมันจะดึก อ่าเข้าสู่ จังหวัดบุรีรัมย์ <laughs> โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์